จับเลยครับเพชรแม่โจ้ เน้นที่ในอย่างเดียวครับเสียบได้แหลมๆเลยครับพยักหน้าบอกเข้ามาเลยครับหมัดขวาแทงเข่าคืนไปเอาสับสับครับแก้เข่าด้วยศอกเนี่ยครับแทงเข่าขวาครับ
ดูแล้วคู่นี้นะครับวงในนี่โอ้โหเพชรแม่โจ้ตีตัวเดียวนะแต่ว่าจะไปเล่น อยู่ห่างนะครับจะโดนเตะขาต่อยหมัดยังอันตรายได้ดูนะครับวงในโอ้โหตีแต่ละดอกนี่ โดนเข้าไปนี่โอ้ยยืนทำท่าจะตัวแข็งไปเหมือนกันแล้วครับโซมะเร่งเกมแล้วครับเพชรแม่โจ้เบียดเข้าไปปล้ำในตีล็อกได้ดูจังหวะการล็อกนะครับโอ้ยโซมะก็มีหมัดมีศอกนี่แหละครับคอยบวกนี่อันตรายแล้วครับนี่นะครับมาเป็นชุดเหมือนกันถ้าเกาะไม่อยู่ปั้มไม่ได้นี่เป็นเรื่องได้เหมือนกันครับ
นี่ครับเดินก็จริงครับแต่ว่าอย่าเดินเพลินครับทางด้านเพชรแม่โจ้เพราะว่าโซมะนี่มีหมัดมีศอกคอยบวกการเดินการจับของเขาอยู่ครับดูครับขยับเดินมากครับโซมะต่อยขวาครับเสียบขวาขึ้นมาดันและยัดเข่าขวาออกไปครับเอาละครับเริ่มได้ใจแล้วครับโซมะนี่ครับศอกขวาศอกขวาอีกแล้วครับเกี่ยวได้ครับฟันศอกขวาอัดเข้าไป ทางด้านเพชรแม่โจ้ขึ้นคอได้เสียบขวายัดคืนมาครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป ลากมาเสียบขวายัดเข้าไปคาเชือกครับจังหวะนี้ครับ
โอ้นายเพชรแม่โจ้ เขาแทงแหลมเฟี้ยวก็จริงนะครับแต่ยังไว้ใจหมัดศอกของโซมาไม่ได้สับเข้าไป ในครับในเอาแทงก่อนเลยครับโดนขวาคืนโอ้โดนคืนมาแหลมกว่าครับกระทอกนี้ อ้าวแย่ก่อนครับ แม่2 นาทีรวดเร็วเหลือเกินครับช่วงปลายๆและยกที่3ครับหมัดขวาไปโดนแทงเข่าคืนสับศอกครับโซมะสับไปอีกทีหนึ่งเพชรแม่โจ้ล็อกได้ล็อกได้เสียบเข่าขวาครับ โอ้ตีอีกทีหนึ่งก่อนจากหมดยกที่3ครับ
ญี่ปุ่นกับเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์นะครับขยับเข้าหาเลยนะครับโอ้โหดูนี่นะครับต่อยหมัดทำท่าเอียงไปเหมือนกันเพชรแม่โจ้ต้องเดินเบียดปล้ำในให้ติดนะครับโสมะไม่ปะทะแล้วนะครับโอ้มาเล่นจังหวะฉาบฉวยวงนอก ขยับหลอกแล้วครับมีหมัดคอยบวกแล้วก็ศอก วงในไม่ยอมให้เพชรแม่โจ้นี่ปล้ำตีแล้วครับใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านครับ
นี่ครับยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับทางด้านโซมะครับออกมาตั้งรับจังหวะ2ครับไม่ยอมเดินแล้วครับนี่ครับใช้จังหวะฝีมือครับมีหมัดมีศอกครับขณะที่เพชรแม่โจ้ครับยังคงใช้เข่าแหลมๆครับเดินเบียดเดินชนอัดเข้าไปครับแต่ว่าโซมะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับอุ้ยเสียบขวายัดเข้าไปครับเพชรแม่โจ้ครับต้องเดินเร็วกว่านี้ครับถ้าอยู่ห่างนี่มีโอกาสโดนหมัดโดนแข้งของโซมะได้ครับพี่เอก
ไม่ยอมให้จับเลยครับโซมาครับแม่อ้าวเตะซ้ายไป เพชรแม่โจ้ถามว่าคออยู่ไหนครับไม่เห็นคอครับ เนี่ยครับแม่แกถอยไม่ยอมให้จับครับเอายังไงต่อยหมัดขวาไปเจอแข้งขวาของเพชรแม่โจ้ขึ้นมา
โอ้ลีลา footwork นี่อย่างกับมวยสากลเลยนะครับโซมะ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งวนไปรอบๆเวทีแล้วคอยดักบวกหมัดเอาแล้วครับเกาะได้แล้วนะครับ จะหนีไปไหนนะครับเพชรแม่โจ้บอกขอกระทุ้งสักทีเถอะแต่ก็ ยังเกาะไม่ติดโซมานี่ไม่ยอมปะทะด้วยนี่นะครับออกแข้งซ้ายวนไปรอบๆเวทีโอ้โหแต่โดนแข้งขวาเพชรแม่โจ้เข้าไป2ดอกนี้ก็สถานไปเหมือนกันแล้วครับ
นี่ครับยกนี้ออกมาตั้งรับ จังหวะ2ทำได้ดีด้วยครับทางด้านโซมาครับเนี่ยไม่ยอมให้จับครับศอกขวาเติมเข้าไปครับเพชรแม่โจ้คิดอะไรนานๆไม่ดีขวาครับแข้งขวาครับแข้งขวาเติมเข้าไป ต้องเดินเร็วกว่านี้ครับเพราะว่าโซมะนี่มีหมัดมีแข้งมีศอกครับคอยสกัดการเดินนี่ครับขวายาวๆครับไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายครับซ้ายเติมเข้ามาคนละที ขยับขวายัดกับหมัดโอ้โหแลกกันครับโอ้หมดยกที่4ครับสุดมันกว่ากันครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านเพชรแม่โจ้นี่จะมั่นใจในผลงานแล้วครับ ขณะที่โซมาครับยังคงเดินต่อยหมัดต่อเนื่องครับดูครับจับได้ครับอุ้ยจังหวะนี้ครับไม่ยอมให้จับดึงตัวหลบครับไปโดนไปปลายเท้ามาเป็นความโชคดีของโซมาครับพี่เอก
ขออยู่ในเกมตัวเองครับโซมาครับไม่ขออยู่ข้างในครับขอต่อยหมัดฟันศอกเอาเตะแข้งซ้ายไปโต้ด้วยแข้งขวาคืนมาเพชรแม่โจ้ โอ้ยดักเสียบเลยครับ ไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งตัวครับเพชรแม่โจ้ครับอาศัยความยาวและความแหลมครับ
โซมาก็ต้องเดินแล้วนะครับเพชรแม่โจ้นี่โอ้โหมั่นอกมั่นใจออกมาชกในเกมตั้งรับไม่ประมาทโซมาก็ขยับเข้าไปโอ้ก็แลกแตะแลกเตะกันสนุกแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครโซมาเอาต้องเร่งเกมแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกงัดออกมาครับ
นี่ครับ พยายามจะสาดแข้งสกัดการเดินของโซมะบ้างครับทางด้านเพชรแม่โจ้ครับจังหวะนี้เกี่ยวได้ครับ เนี่ยโซมะต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจแล้วก็ผลงานของทั้งคู่แล้วครับ ทั้งโซมะเองครับต่างชาติก็จริงครับแต่ว่าเอาอาวุธ muaythai วันนี้มาใช้ได้ดีเยี่ยมแล้วครับแต่ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ครับอีก45วิครับ โอ้โหเดือดจริงๆครับ
นี่แหละครับรูปร่างช่วงชกก็เสียเปรียบนะครับต้องเดินให้ติดนะครับดูว่า มั่นใจแล้วเพชรแม่โจ้นี่คอยชกคุมเกมอยู่วงนอก อาศัยจังหวะ โซมะเดินเดินหยุดหยุด เดินเข้าไปเตะได้ทีหนึ่งพอโดนโต้หนักๆนี่ก็ออกไปเต้นอีกแล้วแต่ว่าก็ถือว่าสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับสู้ได้ยิบตาทีเดียวจะเป็นรองก็สู้เล็กกว่าด้วยนะครับ
ช่วงปลายยกแล้วครับมั่นใจในผลงานนะครับทางด้านเพชรแม่โจ้ เวลาก็ใกล้เข้ามาเต็มที่ครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
กรรมการ ธงชัยทองเสวกนะครับรวบรวมใบคะแนน จากกรรมการทั้ง3ท่านแล้วก็หันไปชูมือให้เพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์นะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกใช้ได้